ก็ท่านั่งแบบนี้นะครับผมคือท่านั่งเอ่อแบบ ยุคสมัยใหม่ของการเฝ้าห้างนะ เสียงทุกคน นะครับผมตอนนี้ผมกับแจ็คเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาวันนี้ก็อยู่กับผมนะ เต้คนป่าคนไม่หล่อคนเดิมครับเป็นสโลแกนมาก เดี๋ยวบอกว่าคนหล่อบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยว หนุ่มๆหลายคนอิจฉาผมอีกนะครับผมนะ วันนี้ผมก็เข้ามาอย่างในป่านะ จะตามน้องแจ็คไปสวนหมากล้างเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นสวนหมากที่ผมเคยไปหรือเปล่านะ ก็เส้นทางก็เส้นเดียวกัน นะครับผม ใช่ไหมแจ็ค
ใช่ครับส่วน
แต่ช่วงนี้ก็สวนหมากล้างเนี่ยมีเนอะพวกผลไม้ขึ้นเลยนะใช่ไหม
ใช่ใช่ผมเคยไปกับอ่าเด่นแล้วตรงนี้
อืม ใช่
วันนี้ผมกับพี่เต้ก็จะไปนอนใช่
จะไปใช่ใช่ไหม พาทุกคนไปดูร่องรอยบรรพบุรุษของพวกเรานะ
เออเป็นส่วนพ่อของอาจารย์เชน
นะ ใช่ส่วนพ่ออาจารย์เชนใช่
ตรงนี้ ใช่แต่มันอยู่ในป่าลึก
นะ ที่เขาอยู่สมัยที่เขาอยู่พ่ออาจารย์อาจารย์ตาอาจารย์เชนยังมีชีวิตอยู่นะ
ใช่เขาอยู่กันนานแล้ว
เขาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตกันตรงนั้นนะครับผมนะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย คนกะเหรี่ยงหรือว่าคนชนเผ่านะครับผมนะเขาก็จะอยู่กันเป็นจุดๆนะครับผมนะ ไม่เหมือนสมัยนี้ที่เขาลงมารวมกันเป็นหมู่บ้านนะครับผมว่าพอมีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับผมไปเรียกกลับมาให้รวมเป็นหมู่บ้านแล้วก็แจกจ่ายพื้นที่ทำกินใหม่ นะ ที่ทุกคนเห็นสวนหมากอยู่ในป่านะครับผม ก็เป็นร่องรอยอารยธรรมของบรรพบุรุษผู้ผมเองนะครับผมนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาชอบอยู่กันในป่าลึกนะครับผมนะ ดำรงชีวิตกันแบบเงียบสงบ
คือสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะอยู่แบบ
นะ
ไม่ใช่ไล่เลื่อนลอยนะ
อืม
นะ ก็เรียกไล่หมุนเวียนเนี่ย
และหมุนเวียน
สมมุติว่าเขาอยู่ตรงนี้ปีนี้อยู่ตรงนี้ปีหน้าเขาก็เหยียบไปอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่
อีกปีหนึ่งก็เหยียบไปอีกหน่อย
แล้วก็อีกปีถัดมาก็กลับมาที่เดิม
ใช่ดีกลับมาก็เข้ามาที่เดิม
ใช่ครับผมโอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกับแจ็คนะครับผมก็จะเดินทางกันเลยนะครับมา เราเดินทางกันเลยดีกว่า
พักก่อนพี่เต้ ไว้เดินต่อ
ฟ้ามืดแล้วอะ
ความมืดวันนี้
อย่างกับเย็นแล้วอะโห
อากาศ อากาศมันครึ้มวันนี้
ฝนจะตกบ่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันฝนจะตกหรือเปล่า น้ำอยู่ไหน
มืดมากๆช่วงนี้แม่งพายุเข้าบ่อยมืดท้องฟ้ามืดไวชิบหายในป่าเนี่ยมืดไวมากเลย วันนั้นที่จะไปก็สี่โมงเย็นจะกลับเกือบหนึ่งทุ่มแล้วอ่ะ
สี่โมงเย็นเหมือนหนึ่งทุ่ม
อืม เออมันมืดไว้ อย่างก็หกโมงอ่ะหนึ่งทุ่มหกโมงอ่ะ อันนี้แม่งบ่ายสองโมงเอง อย่างกับห้าหกโมงเลย มันชิบหาย ไหนวะ เมื่อกี้เรามาตอนบ่ายสอง อ๋อ
ขวดน้ำผมเป็นไง
สามโมงตรงนี้ว่ะ สามโมงจะครึ่งแล้ว นะครับผมตอนนี้เราก็เดินมาน่าจะครึ่งทางแล้วนะแจ็คนะ
ครับผม
นะเราก็นั่งพักกันก่อนนะ สองคน ร้อนมากนะทุกคนคันนี้ขนาดฟ้ามืดนะ เหมือนกับห้าหกโมงเหมือนกับหกโมงเย็นนะ แต่แบบมันอบมากมันอบมากดูเหงื่อผมไหลเต็มเลย โคตรอบเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย เราสองคนเนี่ยจะนั่งพักกันก่อนนะ นั่งพักสักเติมกำลังให้สักเต็มที่เดี๋ยวเราก็จะเดินทางอีกทีนึง ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาเจออย่างต้นหวายนะเดี๋ยวผมอธิบายว่า ต้นหวายชนิดไหนกินได้กินไม่ได้เพราะมันมีสองชนิดนะ นี่คือชนิดแรกนะครับผมนะที่สามารถรับประทานยอดอ่อนมันได้นะครับผมก็เป็นหวายขมนะ เขาเรียกว่าหวายขมหรือว่าหวายมันนะครับผมก็หวายดำที่ทานได้แต่ซึ่งหวายชนิดนี้เนี่ยนะ ไม่สามารถทานได้นะแจ็คนะ
ใช่
แต่ว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่า หวายของมันนะที่เป็นเส้นนะครับผมนะเอาไปถักนะเป็นพวกที่นั่งไปถักเป็นพวกเอ่อสิ่งของที่มาใช้ได้นะครับหรือว่าเอาไป
ทำได้หลายอย่าง
ทำบ้านทำบ้านบ้านกะเหรี่ยงที่เขาไว้ใช้หวายม้วนพันนะครับผมนะ
ก็ทำกระเป๋าก็ได้
ทางกระเป๋านะครับผม นี่แต่ว่า
อ๋อไหวไหวดำเนี่ยพี่เต้เคยเจอใหญ่ที่สุดนี้เท่าไหร่
เท่าแขนเท่าแขนอะ
ใช่ผมก็เคยเจอเท่าแขน
ใช่ นี่นะครับผมนะหวายชนิดนี้ก็ไม่สามารถทานได้นะตระกูลหวายก็มีหลายแบบหลายตระกูลนะครับผมนะแต่มันคือสายพันธุ์เดียวกันแต่มันอยู่หลายตระกูลนะครับผมมันอยู่หลายชนชั้นนะ เหมือนคนทั่วไปใช่ไหม ครับผมแต่หวายชนิดนี้ไม่สามารถทานยอดได้นะครับผม โอเคหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางนะครับผมแต่รู้สึกว่ามันเหมือนจะถึงแล้วใช่ไหมแจ็ค
ครับผม
ถึงแล้วเนี่ยทางขึ้นตรงนี้ นี่เลย ตรงนี้ โอ้ย ก็ ตรงนี้เปล่าตรงไหนขึ้นตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ นี่
โอเคโอเค
หรือขึ้นตรงไหนข้างหน้า นี่ ฟ้าก็มืดมากเลยนะ บรรยากาศวังเวงดีเหลือเกิน
บรรยากาศมันมีเงียบสงบเลยครับ
ใช่ ก็มีเสียงนกก็แหละที่ไม่เงียบสงบ โอ้ยดูทุกคนชันมากเลย
แค่เหมือนมีร่องรอยสัตว์ป่ามันเดินเนี่ย
ใช่
พี่เต้สังเกตนะรอยพวกนี้มันจะไม่มีใบไม้
อืม อืม
ลงมานะนี่นี่ตรงนี้
จะเป็นคล้ายๆร่อง
มีใบไม้ไหลลงมาเนี่ยเต้มาดูดิ
ๆอืม ใช่
เหมือนมีสัตว์อะไรสักอย่างนะเดินขึ้นไป
ถ้ามากินผลไม้เปล่าวะ
ไม่รู้มีขนุนเลยนะข้างบนเนี่ย
ใช่มีขนุน
แต่แต่ยังไม่สู้เขาที่ผมมา
มีขนุนมีทั้งมะม่วง
เดี๋ยวไปดูส่ง
ไปดูกัน เราก็มาถึงอย่างนี้ครับผม ถิ่นฐานร่องรอยบรรพบุรุษเมื่อสมัยก่อนทุกคนนะ อันนี้ก็มาถึงแล้วโอ้ยขนุนลูกเบ้อเร่อเลยทุกคน นี่คือ โอ้ข้างหน้าข้างในนี่โล่งเลยเว้ย โอ้ยต้นหมากล้ม เป็นเพราะพายุแน่นอน
น่าจะลมพัดแรงนะ
ลมพัด
แรงมากเลย
มันทำให้ กิ่งไม้หักข้างบน
ขนุนขนุนยังไม่สุกพี่เต้
นี่ขนุน
มีหลายลูกเลย
โอ้ ก็ตรงนี้ผมเป็นมาเป็นครั้งที่สองนะทุกคน ครั้งที่สอง เขาบอกว่าที่เขาฝังคนสมัยก่อนที่เขาตายในแถวนั้นบอกว่า แจ็ค
ไหน
ฝั่งนู้นอะ ใช่ไหม
น่าจะใช่แล้วคน
ที่เขาเล่าให้ฟังอะ
ตาย แต่ผมมาที่แล้วเจอถ้วยถ้วยเก่าๆอ่ะ
ใช่ที่เขาก็
ใหม่
เหมือนกันเลย โอ้ โหลูกหมากเมื่อกี้ก็อธิบายไปถึงไหนก็ไม่รู้ กล้องมีปัญหาอีกแล้วนะผมนะ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ลูกหมากผมบอกลูกหมากสีเหลืองๆทุกคนดู ยอดนะยอดมันก็ขาดนะลมพายุแรงแค่ไหน ลูกหมากสีเหลืองๆก็อยู่นู่นเมื่อกี้มองไม่เห็นแต่มีหลายต้นที่น่าจะไม่มีแล้วเพราะว่าน่าจะโดนกระรอกกิน นี่เราก็มาเจอนี่
มะม่วงสุก
มะม่วงสุก มะม่วงสุกนะครับ
ไม่เสียหรอพี่เต้
ไม่รู้ อุ้ย
ไม่เสียไม่เสียลูกนี้อร่อยเลย
อื ม
หอม
โอเค
มะม่วงสามรสนะเนี่ย
ใช้ม่วงสามรสหรือม่วงสามปีที่เราก็เรียกเขาเรียกเขาใช้นี่
อ่าแต่มันจะมันจะหอมแล้วก็
เปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวอมหวาน
นะครับผม
แต่ผมชอบอย่างนึงผมชอบความหอม
ใช่ โอเค
พยายามเข้ากินเนี่ยอร่อยเลยอ่ะ
อืม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆสวนกันนะเดี๋ยวผมจะพามาดูละกำนะ นะเพราะว่า เราชุดแล้วที่มามีละกำ ลูกละกำโอ้ย ละกำไม่มีลูกเลย ลูกหายหมดเลย น่าจะโดนหมีกินแล้วนะครับผมนะ ก็บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าหมีเนี่ยมันชอบกินละกำผมก็งงนะมันเปรี้ยวนะ ไม่รู้ว่าหมีมันกินอะไรนะของมัน
เขาหากินในลูกที่มันหวานไงเนี่ย
แต่ที่ไปเจอนี่มันไม่รู้หวานเลยนะ
ไม่หวานใช่ไหม
อืม
เขาไอ้พวกนี้ชอบกันมันชอบเล่นอ่ะชอบเล่นเสีย
อืม โอ้แล้วคนนู่น ราง รางข้างบนนู่นเหมือนรางกระรอกดงเลยนะทุกคน น่าจะเป็นรางกระรอกดงนะครับอยู่ข้างบนนู่นเห็นไหมดำๆตรงเนี้ยที่ผมมองไว้ปุ๊บ เป็นรางกระรอกดง ก็มาหักกิ่งไม้มาทำเป็นรัง นะแต่ถ้าเป็นรังหมีเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้นะครับผมนะ แต่นี่เป็นกระรางรังกระรอกดงอุ่นใจได้นะครับ ซึ่งถ้ากระรอกดงมันทำรังอย่างนี้นะทุกคนนะ มันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละนะแต่มันก็จะไม่ไปไกลจากที่รังของมันเดี๋ยวมันก็จะแวะกลับมารังเก่าๆของมันนะครับผมก็กลับมาทำรังใหม่นะต้นไม้ต้นเดิมๆของมันทุกๆปี หรือทุกๆเดือนนะครับ อืม นี่ถ้วยที่เรามาวันที่แล้วยังอยู่นะครับ ถ้วยเก่า นะครับ บริเวณรอบๆด้วยนี่ครับสวนก็จะดูแบบ โล่งๆหน่อยนะ มีต้นขนุนต้นเอ่อผลไม้ป่านะครับผมก็จะมีตอไม้ตรงนั้นตอนน่าจะนานแล้วล่ะ นะครับผม น้องแจ็คก็กำลังเดินสำรวจอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ก็จะมีต้นเอ่อกู้พออีกต้นหนึ่ง นะทุกคนดูกล้วยไม้ตรงนู้นมีดอกด้วย นี่เดี๋ยวจะให้ดู
นี่พี่เต้ผมได้ขนุนมาลูกนึง
นี่ขนุน
ใช่ร่วงร่วงร่วงที่ใต้ต้นเลย
ร่วงแล้ววะสัตว์มันทำตก
อ่ะร่วงน่าจะเป็นลมแรงผมดูแล้ว
อืม
นี่
อืม ขั้วมันหลุด
นิ่มๆด้วยนะพี่เต้สุกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามีดผ่าดูครับ
อืม อืม ใช่แล้วมันแก่แล้วเปล่านะต้องดูก่อน
ดูแต่ดูภายนอกเนี่ยไม่แก่นะ
โอเค
แต่แต่ จับดูเนี่ยนิ่ม
เฮ้ย ถึงอะไรวะ กี้เหมือนเสียงอะไรวะ
ไม่รู้เสียงดังไกลมาก
เสียงเหมือนกวางวะ
ไม่รู้ฮู้เลย
เสียงเหมือนเก้งกวางวะ
ดังมาจากทางนู้นเหรอพี่เต้
จากเขาอีกลูกนู้นอะ ไม่ไรมันอยู่ไกลกันจากเรา โอเค แค่นั้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะเตรียมหาที่พักกันก่อนนะครับ อืม
เออไม่ขึ้นบุ๋ม
อะไร นี่ขึ้นไปใช่ป่ะ มันปอกไม่เกี่ยวไว้ไหนวะ เอาเส้นไหนอะ เส้นใหญ่เส้นเล็ก อะ มาตรงไหน นะครับผมตอนนี้นะพวกผมก็กำลังทำที่ขึ้นไปมัดเปบนต้นไม้นะไปคล้ายๆบันไดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบที่ค้ำนะครับช่วยกันปีนขึ้นไปได้หน่อยครับที่น้องแจ็คขึ้นไปมัด นะ ก็จะเป็นจุดที่น้องแจ็คจะมัดเปนะครับผมนะเห็นไหม ไม้ไผ่ข้างบนนู่นเลย ส่วนผมเนี่ยผมจะมัดตรงนี้ที่ผมบังไว้นิดนึง มาตรงนี้เพื่อช่วยพยุงขึ้นนะ ขึ้นไปนอนบนนู่นนะครับทุกคนนะเรานอนตรงนี้คืนนี้เราก็จะมาเฝ้า ลูกไม้ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม มีทั้งขนุนเรานอนตรงใจกลางแล้วก็มะม่วง แล้วตอนนี้ก็มะม่วงนะฮะ นะ ก็เพื่อคืนนี้เนี่ยเราจะเจอสัตว์นะทุกคนนะก็จริงๆเราเน้นมาสองสัตว์โดยเฉพาะเลยคืนนี้นะครับผม ที่เรากลับมาที่ไร่ล้างนะครับ แต่ถ้าเรื่องเออ หลุมศพหรือว่าวิญญาณอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราก็ขอขมาไปแล้วนะเมื่อกี้ ก็คงไม่เจอนะครับ น้อยนะ ดูเขาขึ้นที่เป็นยังไง อืม นี่นี่ครับผมนี่แหละคือเซียน ต้นไม้นะครับผมต้นหมากที่เล็กมาก เห็นไหมไม้เริ่มพยุงขึ้นไปแล้วอ้าวครับผมตอนนี้เริ่มลื่นนะ เอาดีๆนะไอ้หนู ดีๆจากเออ ครับผมตอนนี้หลังจากก็ดึงขึ้นไปแล้วนี่ก็คือเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนนะที่แบบ เรียกว่าอะไรคือ เอาไม้เส้นนี้ไปเป็นที่ค้ำหรือว่าที่เหยียบนะแต่ก่อนที่จะมัดเปนะครับผมเนาะ เพื่อแบบพยุงเราไม่ให้เราแบบนะ ตกหรือว่าพลาดนะแบบเหมือนกับว่าไม่มีที่เหยียบเป็นที่รองเอาประมาณอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ นะก็แต่มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามันทำเสร็จแล้วมันก็โอเคนะแต่สำหรับน้ำหนักของน้องแจ็คเนี่ยได้อยู่ สำหรับของผมเนี่ย <laughs> ผมจะนอนนี่ครับ ต้นมะม่วงนี่เลยเพราะว่าถ้าอย่างนี้น้ำหนักผมผมไม่รองรับแน่นอน ซึ่งแจ็คเนี่ยหนักจากนี้เนี่ยผมก็จะมัดของผมมั่งแล้วกัน นะครับผมตอนนี้ผมก็เตรียมบันไดเขาเรียกว่าบันไดฉุกเฉินนะครับผมหรือว่า นะเร่งรีบอะไรประมาณนี้นะครับผมนะนี่ก็คือเอาไม้ไผ่มามัดกับเถาวัลย์นะครับผมซึ่งไม้มันก็ได้องศาพอดีนะสองต้น อ๋อจริงจริงๆแล้ว ถามว่าขึ้นถึงไหมต้นแค่นี้ขึ้นถึงนะฮะ ทีนี้ผมอยากจะขึ้นแบบสบายๆนะผมนะ ก็เลยเอาบันไดมาสักขั้นหนึ่งแล้วก็ค่อยปีนขึ้นไปนะครับ ข้างบนมันแล้วก็กระเป๋าเป๋าเนี่ยผมได้มัดเชือกนี่ดึงขึ้น ทุกคน นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านชนิดหนึ่งนะทุกคนนะซึ่ง ถ้าสมมุติว่าทุกคนมาป่าจะกินผลไม้เนี่ยอะไรเงี้ยขึ้นไม่ถึงนะเขาก็มัดอย่างนี้ก่อนไปเลย ไม่ต้องตัดไม้ไผ่ทำคือพัดไผ่พับพับแล้วก็นี่ เถาวัลย์พัน นี่แข็งแรงดูผมดึงเลยเนี่ยไม่ร่วง นะครับ นี่พันกัน ม้วนๆทุกคนก็ดู นี่ผมขึ้นไปนอนข้างบนนู้นเนี่ยน้องแจ็คเนี่ยเขาก็จะนอนตรงนี้ต้นหมากสองต้นเนี่ย ซึ่งผมเนี่ยน้ำหนักเยอะต้นหมากต้นนี้ต้นเล็ก ผมก็ต้องนอนกิ่งนู้นนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องแจ็คเนี่ยเออ ไปหาฟืนนะช่วยจะหุงข้าวส่วนผมเนี่ยขึ้นไปเตรียมที่พักข้างบนก่อน นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันครับครับผมตอนนี้ขึ้นมาถึงยังต้นไม้แล้วนะที่พัก นู่นส่วนแจ็คอยู่นู่นเลยข้างล่างดำๆอยู่นู่น กระเป๋าผมอยู่ข้างล่างผมเลยนี่ มัดเชือกขึ้นมาเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมานะผม นะก็มาเตรียมที่พักข้างบนกันเลยดีกว่า นะครับผมตอนนี้ผมก็มัดเปเสร็จแล้วนะดูดิ เปผมก็ลุยลุยนิดหนึ่งนะผมลืมเปลี่ยนเปเลย นะครับผมนี่ นี่เลยก็ท่านั่งแบบนี้นะครับผมคือท่านั่งเอ่อแบบ ยุคสมัยใหม่ของการเฝ้าห้างนะ เฝ้าสัตว์นะครับผมก็จะจะพกเปมัดนอนอย่างนี้กันเลยนะครับผมทั้งคืนแล้วก็จะเพราะว่าทำไมถึงนอนทั้งนั่งแบบนี้นะครับผมนี่พอเราปุ๊บมันลุกขึ้นมาผมก็สอดส่องง่ายดาย ครับซ้ายขวาข้างหน้าข้างหลัง ถ้าเป็นการนอนราบยาวไปเนี่ยมันจะไม่คล่องแคล่วในการแบบเฝ้าห้างล่าล่าสัตว์สมัยก่อนเพราะมันต้องมีอาวุธใช่ไหมนะ มันก็ต้องเล็งนู่นเล็งนี่แต่ทีนี้มันคือมันง่ายนะครับผม คืนนี้ผมก็จะนอนแบบนี้นะครับผมว่า เพราะว่าเมื่อกี้คนที่แรกผมจะมัดตรงไอ้กิ่งนู้นแต่ว่ากิ่งนี้มันโอ้โหทุนก็ดูดิมันเล็กมากเพราะมันเมื่อกี้ผมเดินไปแล้วมันมันยุบลงนะครับผมมันจะหักก็เลยต้องเปลี่ยนทางนี้ คืนนี้ก็นอนแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ขอเวลาพักผ่อนก่อนนะ ให้น้องชายสุดที่รักผมอยู่ข้างล่างเนี่ยหุงข้าวนะครับผม ก็วันนี้ทำไมผมถึงพักผ่อนไวนะผมก็ไม่ได้เอาเปรียบน้องนะน้องเขารู้อยู่ว่าผม ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมขอพักผ่อนก่อนนะ นะครับผมตอนนี้ก็ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกดีแล้วนะหายปวดหัวแล้วนะตอนนี้ก็ยังมีเวียนหัวนิดๆนะครับนะ นี่ผมก็ safety ตัวเองมัดนะมัดตัวเอง ตัวเองส่วนแจ็คอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน นี่แจ็คนี่ครับผม นี่ นะครับผมตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ลงมานั่ง เฝ้าสัตว์นะบริเวณนี้มีแต่ผลไม้นะ คืนนี้อาจจะได้เจอบ้างนะครับผมนะ นี่ นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณรอบๆเราตอนคืนเป็นยังไงนะครับ เปิดไฟฉายก่อน ดูคุณแจ็คไงเห็นไหม
อืม
นี่นะทุกคนนี่ นี่ มันก็ถ้าสัตว์มาก็น่าจะต้องเจอมั่งนะ นี่นี่ตัวนี้เลยที่เห็นในนี้เห็นไม่กินแล้วล่ะไอ้ตัวเนี้ย นะที่ผมส่องไปเนี่ยเพราะว่า ฝักมันแก่หมดแล้วสัตว์มันก็ไม่กิน ส่วนข้างหลังผมเนี่ยขนุน นี่ต้นขนุนเลย นะครับ
ขนุนมะม่วง
ใช่มะม่วงโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็อยู่ในความสงบเดี๋ยวเราจะ
อืมสับปะรด
เราเฝ้าสัตว์นะแจ็คนะถ้าสมมติเราได้ยินเสียงอะไรหรือว่ามีตัวอะไรเดินเนี่ยเราก็จะส่องแล้วก็ถ่ายเนาะ
ใช่ครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็มานั่งเฝ้ากันก่อนเพราะว่าตอนนี้พี่ก็รู้สึกดีละ ก็ยังเวียนหัวนิดๆอยู่ เสียงทุกคน นะครับผมตอนนี้ผมกับแจ็คเนี่ยได้ยินเสียงเหมือน หมีมันกัดกันแล้วเปล่าวะแจ็ค เนี่ยน้องแจ็คก็ตื่นมาได้ยิน
ผมเนี่ยเพิ่งนอนไปได้แป๊บเดียวนะ
ไม่ไม่แบบ ดึกแล้วอ่ะ แจ็คมันจะมากินขนุนหรือว่ามาหาอะไรกินที่นี่บน
อืม
อันตรายนะเรานอนเรานอนเนี่ย
เสียงดังไม่ได้
เรานอนนี่ต่ำเกินไปนะ
ไม่รู้
ต่ำเกินไปมากเลย
แต่ที่นอนนี่ก็สูงมากๆแล้วนะครับ
ทุกคนอยู่ๆก็นั่งเฝ้าสัตว์นะ ผมเนี่ยเผลอหลับแล้วล่ะ แต่ได้ยินเสียงเลยตกใจตื่น กลัวนะครับกลัวแบบ มันจะเดินมาทางเราเนี่ยเพราะฟังจากเสียงหมีเป็นหมีสองตัวนะ เหมือนมันน่าจะสู้อะไรกันหรือเปล่าวะ เอ้ยเสียงมันไกลขึ้นแล้วมันน่าจะมาทางนี้แล้วมั้ง
น่าจะไปทางนู้นนะพี่เต้ น่ากลัวมากๆเลยครับ คือ ก็ภาวนาอย่าให้มาทางนี้นะครับ
ใช่ ใช่ภาวนาอย่าให้มาทางนี้ก็พอ
ตอนนี้ผมระแวงไปหมดแล้วนะ เพิ่งหลับไปได้แป๊บเดียวนะครับ
เราฟังเสียงพระเจ้ามันยังไม่ได้วะ ยังดังไว้แต่ว่าไกลมาก มันกัดกันอะ หรือว่าตัวผู้กับตัวเมียว
ไม่รู้ ช่วงนี้อยู่ช่วงฤดูผสมพันธุ์ว่ะ
อืม ไม่รู้หน้าน้ำผึ้ง
อ๋อไม่ใช่ทุกคน
ช่วงนี้หน้าน้ำผึ้ง
ช่วงนี้ ใช่ช่วงนี้หน้าน้ำผึ้งครับทุกคน
หน้าน้ำผึ้งอะดิ
ทุกคนตอนนี้เออเงียบไปแล้วนะครับ
เงียบเงียบหายแล้ว
คิดว่าน่าจะไปทางนู้นแล้วนะไกลๆแล้วนะ
น่าจะไปมันน่าจะ ไล่กันไปฝั่งนู้นแล้ว ก็ภาวนาอย่าให้มันกลับมาทางนี้แล้วกัน
คิดว่าน่าจะมาหากินอ่าน้ำผึ้งนะ
อืม อืมนะครับ
ตรงนี้ไม่มีต้นผึ้งครับแต่
แต่
แต่ต้นผึ้งเนี่ยต้องขึ้นไปข้างบนอีกนู่นเนี่ย
ใช่ไม่มีต้นผึ้งไม่ใช่ดิมันมีผลไม้ดิตรงเนี้ย
ใช่ใช่ทุกคนมีผลไม้อยู่ด้วย
ผลไม้ คืนนี้นี่คงไม่มีสัตว์อะไรมาแล้วละมั้งมัน กัดกันเสียงดังขนาดนี้สัตว์ตื่นมาแล้วล่ะ
ไม่รู้ครับ
ก็เราดูก่อนถ้าไม่มีก็คือถ้าคือมีก็ตื่นมาส่องถ้าไม่มีก็คงจะหลับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับพี่เต้เนี่ยขอตัวนอนต่อนะ
ใช่เราคงนอนแล้วก็ขอแบบ เฝ้าก่อนเฝ้าระวัง
ครับ
ไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่านะ
ถ้า
ตกใจมาก
ได้ยินเสียงอะไรที่ผิดปกติเนี่ย ผมจะหยิบกล้องถ่าย ให้ทุกคนเนี่ย ได้เห็นไปพร้อมผมนะครับ
แล้วไม่รู้มันดังนานหรือยังนะ เพราะเมื่อกี้พี่เผลอหลับไปอ่ะ
ผมตื่นเลยเมื่อกี้ผมได้ยินปุ๊บผมตื่นเลย
อืม ไปเดี๋ยวเรานั่งเฝ้ากัน มันคงไม่มาหาเราหรอกมั้ง
โอเคทุกคนเดี๋ยว เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า
นะครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม ดูพระอาทิตย์ขึ้นข้างหลังผมแล้วนะครับ นี่โอเคกล้องคุ้นๆนะ ครับผมนี่คุณแจ็คก็หลับอยู่ นะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมก็ปวดท้องมากนะผมจะลงไปทำธุระข้างล่างนะครับผม ก็เราก็เดี๋ยวจะกลับมานะครับตอนนี้ผมก็ทำธุระเสร็จแล้วนะ กลับมาก็เจอแจ็คตื่นแล้วด้วยเรียกหาผมด้วยนะครับผม อ่ะ กลัวผมหายไงเรื่องของเรื่องผมก็ใจอยู่หน้าตาผมก็อืมเราเอาเงาเอาการนะครับผม นางฟ้านางสวรรค์เนี่ยอาจจะเอาผมไป อืมแล้วก็เมื่อคืนนะครับผมนะ เมื่อคืนเนี่ยทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเหมือนผมได้ยินเพราะว่า มันเป็นเสียง มันน่าจะเป็นเสียงหมีนะสองตัวนะตอนนี้ทำในเป็นสองตัวนะฮะ เหมือนมันแย่งอาณาเขตหรือว่าแย่งอะไรกันสักอย่างทุกคนมันไล่ควบกัน ก็อันตรายอยู่นะแต่ดีที่มันไม่มาทางนี้นะครับผม นะที่แรกเสียงมันแบบอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้แต่ เหมือนพอเรามันสู้กันแล้วมันก็ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็หายเงียบไปเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้คือถ้าเดินป่าช่วงนี้เดือนห้าเนี่ยครับผมก็เป็นเดือนเมษานะครับผม นะเป็นช่วงที่ต้องระวังหมีที่สุดนะครับผมถ้าเราเดินป่าเนี่ยบริเวณที่มีต้นผึ้งเยอะๆนะครับผม ก็ป่าตรงนี้มีต้นผึ้งด้วยนะครับอยู่บริเวณไม่ไกลจากแถวนี้ ครับผมก็ต้องระวังที่สุดก็คือหมีนะครับผมนะ ช่วงนี้เป็นหน้าที่แบบหมีออกล่าน้ำผึ้งนะทุกคนนะน้ำผึ้ง ก็การเดินป่าช่วงนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าหมีเนี่ยมาเราสู้มันไม่ได้หรอกนะ ถ้าเรามาค่อยมีดกับมือเปล่านะครับผม แต่ก็นอนบนต้นไม้นี่ก็ไม่ได้ว่าจะปลอดภัยนะกับหมีไม่ปลอดภัยนะครับผมนะ การที่เราจะนอนปลอดภัยเนี่ยคือเราต้องมีอาวุธ ที่ คือสู้มันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้นไผ่น้ำที่ผมเคยเล่าไว้นะครับผมเนาะต้นไผ่น้ำเนี่ยกันได้แน่นอนนะหมีมันกล้าเข้าไปนะ ใช่ไหมแจ็ค
ครับผม
อืม ก็เช้าๆนี้ผมก็ ยังไม่หายปวดหัวเท่าไหร่หรือว่าเวียนหัวเท่าไหร่เนี่ย ผมก็จะเก็บของแล้วก็เดินทางกลับบ้านแต่เช้าเลยดีกว่านะ ปกติผมก็หลังๆผมก็ไม่ได้ทำแบบนี้แต่ ช่วงนี้ผมรู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายนะผมนะไม่สบายแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ก็ทุกคนก็จะเข้าไปอยากดูภาพบรรยากาศอะไรนะ ก็เข้าไปดูที่ช่องแจ็คนะครับคนชื่ออะไรนะ ช่องอะไรนะแจ็ค
แจ็คคนลุยป่า
ใช่แจ็คคนลุยป่านะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายเมื่อวานเนี่ย เพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยสบายปวดหัวเวียนหัวก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ถ่ายก็เลยให้ แจ็คถ่ายหุงข้าวทำกับข้าวแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ผมไม่ได้ถ่ายมากมายนะไปดูที่ช่องแจ็คได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกับแจ็คเนี่ยเตรียมตัวเก็บของนะ
อ่าเก็บของ
ก็เดินทางกลับบ้านนะผมก็อยากจะกลับแล้วเพราะว่าผม ปวดหัวนะพอยาที่พาราที่ผมเอามาเนี่ยสองเม็ดหมดแล้วนะครับผม หมดแล้ว นะครับผมตอนนี้เราสองคนก็ลงมาถึงยังต้นไอ้ ครับผมตอนนี้เราสองคนก็เก็บของเสร็จแล้วนะเราก็ลงมาจากบนต้นไม้แล้วพี่ๆทุกคนนะ ดูนี่ครับให้ข้างบนนู่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะก็จะเดินทางกลับแล้วครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ ก็ต้องขอโทษที่แบบว่า ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าเราไปหาอะไรมาทานนะครับเพราะว่า คือ ผมไม่ไม่ค่อยสบายจริงๆนะผมนะก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับผม ไปอาบน้ำล้างเนื้อลงตัวก็ว่าจะพักผ่อนนะครับสักหนึ่งวันนะ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะจ๊ะนะ
ครับผม
ก็สวัสดีกลับลาทุกท่านนะครับผมนะ
สวัสดีครับโชคดีทุกคนครับผม
ครับผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม